น้องจะแนะนำห้องน้ำนะคะ สำหรับ คนส่วนใหญ่เนี่ยส่วนมากพอสูงอายุหรือไม่สูงอายุก็ตามแต่นะคะ จะล้มแล้วก็เสียชีวิตในห้องน้ำค่ะ เพราะว่าพื้นเนี่ยเวลาที่เขาปูด้วยเซรามิกเนี่ย พอเท้าเปียกหรือโดนสบู่เนี่ยเขาจะลื่นง่ายนะคะป้าน้องก็ไปจำแบบนี้เขามา จากหลายๆที่ค่ะแล้วป้าน้อง ก็มาทำใหม่ ป้าน้องให้เขาปูเซรามิกแล้วก็เว้นให้เขาเว้นที่ไว้ช่างก็ถามเว้นไว้ทำไมบอกเออนะ เดี๋ยวก็รู้เอง เขาบอกทำไมทำให้ไม่เสร็จโดยเฉพาะที่อาบนะคะ ป้าน้องจะใช้ ลาดปูนหยาบค่ะเนี่ยค่ะลาดปูนหยาบ แล้วเวลาจะอาบเนี่ย ป้าน้องก็จะมีแผ่นพลาสติกเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอาแผ่นพลาสติกเนี่ย ปูลงมานะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ค่ะ เวลาอาบน้ำเนี่ยมีเก้าอี้อันนี้เก้าอี้มาตรฐานนะคะ เนี่ยนั่งอาบน้ำ แล้วฝักบัวป้าน้องจะทำไม่สูงนะคะ เราสามารถ เอื้อมเอามาได้นะคะคนที่จะเสียจังหวะล้ม เกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเท้าเปียก แล้วก็มี โดนครีมอาบน้ำเนี่ยมันลื่นนะคะพอเอื้อมหรือขยับตัวมันก็ล้มฟาดได้นะคะอันนี้จะไม่ล้มฟาดเลยค่ะเนี่ยเรามีเก้าอี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ย นั่ง ฟอกสบู่ ถู ตัวอะไรได้ นะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัยค่ะ แล้วเวลาเนี่ยค่ะป้าน้องก็ให้เขาปูน โบกปูนหยาบนะคะแล้วก็เอาแผ่นไม้มาปูแล้วหินโรยนะคะ อ่างอาบป้าน้องก็ออกแบบเอง แล้วก็ทำเองค่ะ เห็นไหมคะ ป้าน้องก็จะแปะ เนี่ยค่ะเว้นไว้ ก็ซื้อ เนี่ยมาน้ำนี่ก็20 กว่าปีแล้วนะคะเนี่ยหินหอยเนี่ยมาแปะ แล้วก็ซื้อ กระเบื้องเซรามิกเนี่ยมาตกแต่งนะคะ ป้าน้องก็จะ ให้ช่างเขาเว้นไว้แล้วก็ค่อยๆทำให้เขาผสมปูนแล้วป้าน้องก็จะแปะเองใช้ค้อนยางค่อยๆทุบพอมันแห้งสนิท มานะคะพอมันแห้งสนิทป้าน้องก็จะใช้ ฟองน้ำชุบน้ำเนี่ยเช็ดค่ะ เนี่ยค่ะป้าน้องออกแบบเองนะคะโอกาสลื่นเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะ เนี่ยป้าน้องก็จะมีพรมปู อันนี้เป็นหินอ่อนค่ะ พอเราเท้าเราเปียกนะคะ เขาจะ หนักค่ะ เท้าเราเปียกเนี่ยค่ะ เหยียบไปนะคะ พอยกเท้าออกเดี๋ยวเดียวเขาก็จะแห้งค่ะ มันเป็น ที่เช็ดเท้าหินอ่อนของญี่ปุ่นค่ะ มันก็ปลอดภัยสำหรับคนสูงอายุนะคะ